รู้ไหมฮอร์โมนตัวไหนส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจ มันกำลังพูดถึงฮอร์โมน glp1 ค่ะ เป็นฮอร์โมนที่ผลิตจากลำไส้เล็กอ่ะแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับหัวใจฟังคลิปนี้ค่ะ ฮอร์โมน glp1 นะคะจะทำงานกับตัวรับ glp1 ตามอวัยวะต่างๆ เรียกว่า glp1 receptor ดังนั้นเมื่อ glp1 ไปจับกับตัวรับที่หัวใจก็ทำงานแบบนี้ค่ะ จะช่วยเพิ่มการนำกลูโคสไปใช้ในกล้ามเนื้อหัวใจ กลูโคสเป็นพลังงานหลักของหัวใจนะคะ ดังนั้น glp1 จะช่วยนำกลูโคสไปใช้ที่หัวใจ ก็ทำให้หัวใจทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยปรับปรุงการทำงานของหัวใจค่ะ ช่วยเรื่องของเพิ่มแรงหดตัวของหัวใจและลดความดันโลหิต และช่วยปกป้องหัวใจเราด้วยนะคะ เพราะ glp1 มีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ ก็เลยช่วยปกป้องหัวใจเราค่ะ จากความเสียหายจากโรคหัวใจและหลอดเลือด ด้วยการทำงานอย่างนี้ค่ะ ก็เลยช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด มีงานวิจัยนะคะว่าช่วยเรื่องของลดความเสี่ยงโรคหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมอง ปรับปรุงการทำงานของหัวใจในคนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจล้มเหลว แล้วก็ยังช่วยปกป้องไตจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโรคเบาหวานด้วย ซึ่งการเพิ่ม GLP-1 ทำได้หลักๆ 2 วิธี อย่างแรกก็คือยา หลาย ๆ อย่างที่เขาพิสูจน์ออกมาค่ะ มันมาจากการใช้ยา ซึ่งก็คือสังเคราะห์มาเสมือนว่าเป็นฮอร์โมน GLP-1 เพื่อไปจับกับตัวรับต่างๆ แต่ถ้าจะใช้ยาก็ต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้ศึกษาผลข้างเคียงด้วย ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมดูจากคลิปที่มาพูดเรื่องนี้ได้นะคะ และอีกทางหนึ่งในการเพิ่มฮอร์โมน GLP-1 ก็คือแบบธรรมชาติ ดังนั้น GLP-1 มีประโยชน์มากๆนะคะ ดังนั้นเพิ่มฮอร์โมน GLP-1 ก็ช่วยเรื่องของสุขภาพหัวใจ ถ้าใครสนใจคำแนะนำการเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติพิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ